ได้ครับ อยากกินไส้กรอกเพิ่มหัวเราะอะไรอ่ะชอบกินไส้กรอกก็ซีนเมื่อกี้เป็นซีนที่มัน feel แบบว่าในซีนคือหวานมากๆแบบสว่างมากๆแต่หลังจากเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์จุดสำคัญที่จะถีบทุกคนลงเหวก็เลยแบบว่ามันเป็นการแบบเปลี่ยน mood ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็รอดูแต่ก็คงได้ดูแล้วแหละเพราะนี่ก็เป็นเบื้องหลังอะเนาะไม่กี่วันก่อนนี้ผมได้กินน้ำผึ้งด้วยแหละ
ไม่เคยได้แต่งตัวดีๆกับเพื่อนเลย
ขออีก option หนึ่ง
นี่ขนาดแค่รูปเดียวนะครับ engage ยังดีขนาดนี้ ถ้าปล่อยออกมาเต็มๆมันจะเป็นยังไงนะ
รูปหลุดแซบแล้วนะเราอ่ะลั่นอีกรูปนี้ไหมนะคนนี้ไม่ใช่แล้วไปแล้วครับ
ไป
แล้วผมจะกลับมา
เปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนช็อตนะครับ
เจ็บ
บอกว่าทุบแรงๆเลยครับเอาให้มือขาดเลยครับ
ด้วยความที่พี่ที่เขาเข้ากับเราเนี่ยเขาเล่น inner มาดีมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเกลียดเจ้านี่จริงๆในซีนเนี่ยคือเขาจะเป็นคนแบล็กเมย์เราแล้วเราก็เจอเขาต่อหน้าเรารู้สึกแบบต้องโดนอะไรสักอย่างอะระบายกับมันไม่ได้กับเก้าอี้ก็ได้ฝากติดตามซีนนี้ด้วยนะครับทุกคน
โอ้ยสบายเลยเดี๋ยวพัดให้เอาไว้มา
พี่ก็รู้นี่
อุ้ยเครียด
เจดเดย์วันนี้มีแต่เจดทีมเจดสั่งสอนให้คินมันหน่อยดิ
ไม่ใช่ มึงเข้ามาชวนกูแดกเหล้าเมาทำตัวเลยจนห้องทำงานกูเละเทะขนาดเนี้ย มึงจำไม่ได้ไงวะ จะมาทำมึงแบบนี้ เห็นแล้วทีนี้กำลังมองอยู่ว่าจะเล่นต่อไหม
ข้อ3 1 3กล้อง A B เลทกล้อง A แกม
เจ็บตัวเยอะเลยนะซีนนี้ ในฉากเมื่อกี้รู้สึกหมั่นไส้มากทำอะไรโง่ตลอดเวลาเลย แค่ว่าเราคอยเก็บที่เขาแก้ปัญหาต่างๆให้เขาตัวเมื่อกี้เขาก็มึนไปหลายดอกเหมือนกัน
ตอนเอาจริงก็มีโดนอยู่เหมือนกันนะ
แต่เราก็คิดนะว่าเขาจะเล่นต่อหรือเปล่า แต่เขาก็เล่นต่อฮะถือว่าเป็น
เฮ้ยถือว่า
The show must go on
จริง
ใช่
ไม่
นี่ก็มองตานะว่าจะเอาต่อเปล่ามึงจะเอาต่อเปล่า
ใช่
มึงจะเอาต่อเปล่า
จังหวะนั้นอ่ะรู้เลย
โอเค ถ้าเอาต่อก็ไปนะอย่างเงี้ย
รู้เลยว่าแบบว่าเอ้ย
เอาต่อไหมเอาต่อไหมโอเคเอาต่อเล่นเลย
เอาต่อเอาวะสำหรับคนที่ไม่เคยดูอนิเมะอ่ะอาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าคนที่เคยดูอนิเมะแล้วเขาจะออกขึ้นมาทันทีเลยถ้าพูดชื่ออุสกะเป็นซีนสำคัญในเรื่องนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ชาวเรือผีนะฮะ รู้เลยมีเรือผี
ไปนู่นเลยไปไหนก็ไป
ไหนจริงเหรอ
เต็มตัวไปหมดเลย
วิบวับไงวิบวับ
ครับปล่อยที รีบเข้าไปสิอะไรเดี๋ยวได้มองกันรีบเข้าไปไม่อยาก
ซีนที่แบบจูดี้กับจินเนี่ยเขาทำข้อตกลงกันไว้ จินเขาก็แบบว่าอยากให้จูดี้ช่วยเหลือ เราก็เลยเหมือนแบบอ่ะขอรางวัลเป็นเหมือนแบบทำแกล้งเขาแบบจุ๊บๆอะไรอย่างนี้แล้วพอเขาเปิดประตูเข้าไปในลิฟต์อ้าวเจอคิมพอดี แต่ว่าหลังจากนั้นนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ ง้องอนอะไรกันยังไงนะคะแต่
พี่ดีมาขอผ้าอะไรสักหน่อย
เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาแบบง้องอนกันอะไรยังไงในลิฟต์อะต้องไปดูเพราะว่าเราออกจากลิฟต์มาก่อนแต่ยังไงคือคืนให้แน่นอนค่ะอาคิน ไม่แย่งหรอก เราก็จะมีแบบ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เห็นในลิฟต์ไงเพราะเราแบบออกมาแล้วอะ
ข้างใน
ห้ามพลาด จินจะอยากรู้เรื่องนี้ไปทำไม รู้ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ใช่พี่จูดี้ในเรื่องจูดี้ตัวจริง
พี่จูดี้ใช่ไหม พี่จินนี่
อ่ะถ้าได้แล้ว
ไม่มีเลย
แต่ว่าเป็นสองคนที่เขาเข้ามา mark นะ อะไรจะเป็นจินกับปิน